ตอนนี้ผมเหมือนอยู่คนเดียวในโลกนะครับ อยู่ที่ ชายทะเลบางขุนเทียนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดเช็คอิน ทะเลกรุงเทพ นะครับ เราเดินไปไม่ได้นะ มันอยู่กลางทะเลตรงนั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆวันนี้ Boo Planet จะพาไปเที่ยวทะเลกรุงเทพไม่ใช่สวนสยามนะครับ แต่ว่าเป็น ทะเลจริงๆเนี่ยนะครับ ทะเลกรุงเทพอยู่ที่เขตบางขุนเทียน ซึ่งมีพื้นที่ติดทะเลประมาณ ห้า กิโลเมตร ให้ดูแผนที่นะครับ เขตบางขุนเทียนก็อยู่ล่างสุด เป็นเขตเดียวใน ห้าสิบ เขตของกรุงเทพที่มีพื้นที่ติดทะเลนะครับ จากถนนพระรามสองเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางขุนเทียนชายทะเลหรือเทียนทะเลนะฮะ เข้าไปจนสุดเลยมันจะเป็นสามแยกแล้วก็เลี้ยวขวา เป็นถนนเลียบคลองพิทยาลงกรณ์นะครับ เลี้ยวไปนิดเดียวขวามือก็จะเจอพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เข้าไป หาข้อมูลหรือว่าจะชมพิพิธภัณฑ์ไทยจะมาเช่าจักรยาน จากที่นี่นะครับ สามสิบบาทนะครับ ปั่นไปเส้นทางป่าชายเลน จักรยานสีเหลืองนี่ไม่แน่ใจเคยเห็นข่าวว่าเลิกกิจการจากประเทศไทยไปแล้วนะครับ อันนี้ของจีน ซึ่งแต่ก่อนต้องใช้แอปพลิเคชัน จ่ายเงินแล้วมันถึงจะปลดล็อกแล้วก็ขับได้นะครับ แต่อันนี้ก็คงไม่ต้องแล้วนะครับ เป็นอาคารสีสวยทีเดียวนะครับ จอดรถในนี้ก็ได้หรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมี ท่าเรือนะครับ ด้านในก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะมาดูเรื่องราวความเป็นมาของ เขตบางขุนเทียนหรือว่า เกี่ยวกับโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลน จะให้ดูตรงสามแยกนะครับ เขาจะมีสร้างใหม่นะครับ เป็นทางที่จะ สำหรับเส้นทางจักรยานจะตรงเข้าไป คือถ้าตรงนี้สร้างเสร็จนะมันจะสะดวกกว่าจะตรงกว่า เดี๋ยวจะไปดูทางที่ ปกติที่จะต้องเข้าไปนะฮะ มันจะเป็นทางที่ค่อนข้างเล็กนะฮะ แล้วก็คดเคี้ยว ก็เห็นคนงานกำลังก่อสร้างอยู่ ก็น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ คนงานกำลังก่อสร้างก็จะปิดประตูไว้ ก็จะกว้างหน่อย นะครับ ทางที่เดี๋ยวเราจะไปเนี่ยมันจะแคบมาก เส้นทางที่เราจะไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนักปั่นจักรยานหรือว่าพวกทำกิจกรรมป่าชายเลนนะครับ แต่ปกติถ้าจะมาบางขุนเทียนแล้วจะมาชายทะเล แต่ก่อนก็อาจจะต้องใช้สวิตของพวกร้านอาหารเขาจะมีเรือนะครับ ออกไปชม คลองแล้วก็ออกไป ถึงทะเล ก็คือไม่ได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเต็มรูปแบบนะครับ เป็นการอนุรักษ์ป่าชายเลนอาจจะต้องควบคุมคนที่เข้ามานะครับ มองไปด้านในจะเห็นสะพานเล็กๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป ผ่านโรงเรียนพิทยาลงกรณ์นะครับ แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีซอยเล็กๆนิดเดียวเนี่ยนะครับรถใหญ่เข้าไม่ได้นะครับต้องเป็นจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะครับจะมีป้ายป่าชายเลนทะเลบางขุนเทียนนะครับนี่ก็เป็นสะพานสูงทีเดียว ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ต้องใช้การชิงจังหวะถ้าจักรยานนี่ก็ต้องใช้จูงนะครับเนี่ยนะครับจะเห็นทางใหม่ตัดเข้ามาก็จะกว้างนะครับก็คงไม่ต้องชิงจังหวะกัน ทำไมไม่ทำตั้งนานนะครับแล้วก็จะ วิ่งไปจะผ่านเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับระยะทางตรงนี้ก็ไกลพอสมควรประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับไม่สามารถเดินได้มาถึงจุดที่ผมลงรถนะครับพอใช้นั่งวินเข้ามานะครับ และเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะเดินเข้าไป นะครับ มองย้อนกลับไปเห็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ แล้วก็ ตรงไปนะครับข้ามสะพานเข้าไปก็จะเป็นศูนย์ ป่าชายเลนนะครับด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นเป็นชุมชนมีบ้านเรือนร้านค้าส่วนตัวผมเคยมาตรงนี้ สามสี่ ครั้งแล้วนะครับก็ครั้งสุดท้ายมาเนี่ย หกเจ็ด ปีแล้วนะครับก็เห็นความแตกต่างพอสมควรเดี๋ยวจะมีภาพเก่าๆมาให้ดูด้วยโอ้โหนี่เจ้าถิ่นเยอะเลยนะครับก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่ปั่นจักรยานเข้ามาทั้งหมาทั้งแมวเยอะมากก็เข้ามาถึง ศูนย์การเรียนรู้นะครับป่าชายเลนบางขุนเทียนเห็นความแตกต่างชัดเจนจากเมื่อก่อนเลยนะครับอันนี้จะเป็นทาง สะพานคอนกรีตหมดเลยนะครับแล้วก็ เนี่ยนะครับราวก็จะเป็นไม้แบบ ไม่ใช่ไม้ตันนะฮะข้างในจะเป็นท่อเหล็กอย่างเงี้ยนะครับ ก็คงเพิ่งทำไม่กี่ปีนะครับก็คงเป็นแนวเดิมนะครับมองเห็นศาลาข้างทาง
ครับขออนุญาตเอา face mask ออกนะครับ เพราะตอนนี้ผมเหมือนอยู่คนเดียวในโลกนะครับ อยู่ที่ ชายทะเลบางขุนเทียนนะครับ ก็ ไม่เคยมาหลายปีละ สังเกตทางเดี๋ยวนี้จะเป็น เป็นคอนกรีตนะครับ แล้วก็สองข้างก็จะมี รั้วกั้นก็เป็นคอนกรีตแล้วก็เป็นไม้เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนจะเป็น จะเป็นไม้นะครับ จะเป็นสะพานไม้แล้วก็ไม่มีราวข้างๆนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปถึง ชายทะเลนะครับ เป็นสะพาน คอนกรีตอย่างนี้ฮะก็สำหรับคนที่ปั่นจักรยานก็คงจะสะดวกนะครับ สะดวกขึ้นแต่ว่า สมัยก่อนมัน เป็นไม้ มันก็ได้อีก feel หนึ่งนะครับสองข้างทางเนี่ยจะเห็น พวก ปลาตีนหรือว่าสัตว์น้ำอะไร ใกล้ชิดกว่านะครับดูเป็นธรรมชาติกว่าอุโมงค์ต้นไม้อะไรพวกนี้นี่ก็ทางค่อนข้างจะโล่งนะครับ
อธิบายนิดนึงนะครับที่เป็นโครงสร้างถนนคอนกรีตเนี่ย เพื่อความ แข็งแรงนะครับเพราะว่าบริเวณนี้จะโดนน้ำทะเลสาดซัดเข้ามานะครับทำความเสียหายให้กับป่าชายเลนเนี่ยพื้นที่ เสียหายไป สามพัน ไร่นะครับแล้วก็เขาก็มีโครงการปลูกป่า ชายเลนเพิ่มกลับคืนไปได้ประมาณสักสองร้อยกว่าไร่นะครับก็ต้องใช้ เสาไฟฟ้า ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะเดี๋ยวนี้ในเมืองก็ เขาเอาไปไว้ใต้ดินใช่ไหมสายไฟก็เสาไฟฟ้าก็เอามาช่วยทำตรงนี้ครับจะมีรูปเก่าๆที่เห็นก็สะพานก็เริ่มผุพังนะครับ ก็ด้านนอกเขาเหมือนจะทำเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับห่างจากตรงนี้ไปไม่กี่สักยี่สิบเมตรได้นะครับอาจจะทำเป็น วันเวหรือเปล่าอนาคตเป็นรูทการเดินนะครับมองไปข้างล่างก็พอจะเห็นพวกขยะถุงพลาสติกขวดน้ำนะฮะน่าจะเป็นกระแสน้ำมันพัดมาจากชุมชนด้านอื่นมากกว่านะครับ ตอนนี้ยังมีทางไม้ไผ่ออกมาเดี๋ยวมองไปด้านหน้าก็จะเริ่มเห็นทะเลแล้วนะครับข้างหน้าเขาก็จะมีการปลูกป่า ชายเลนหรือว่าไม้โกงกางนะฮะก็ต้องอย่างที่บอกมีเสาไฟฟ้ากั้นแล้วก็มีแนว ไม้ไผ่แล้วก็พวก โกงกางต้นกล้าเนี่ยก็ต้องปลูกไว้ในลำไม้ไผ่นะครับไม่ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับน้ำทะเลมันจะซัดอีกนิดนึงก็จะสุดทางแล้วนะครับขอย้ำนี่คือกรุงเทพนะครับ
ครับตอนนี้ผมก็เดินมาสุดทางของอาทางเดิน ชายทะเลบางขุนเทียนนะครับถ้ามีรถจักรยานเนี่ยต้องต้องจอดไว้ด้านด้านนอกนะครับแล้วก็เดินเข้ามาแล้วตรงนี้ก็จะมีจุดเช็คอิน ทะเลกรุงเทพ นะครับเราเดินไปไม่ได้นะมันอยู่กลางทะเลตรงนั้นนะครับแล้ว ได้ดูด้านนี้จะมีไม้งาม นะครับไม้งามนี่คืออะไรฮะเขาจะมี กิจกรรมยิงลูกกระสุนเม็ดแสมนะครับกิจกรรมยิงลูกกระสุนเม็ดแสม อ่านว่าแสมนะฮะไม่ใช่แสมนะครับก็คงเป็นโครงการของอาการปลูกป่า ชายเลนนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินลงไปดูนะครับ
เนื่องจากไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับผมไม่แน่ใจว่าทางเดินไม้ไผ่ข้างล่างเนี่ยอนุญาตให้คน เดินลงมาหรือเปล่านะครับแต่ก็ รับรองว่าไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายนะครับเดินลงมาถ่ายรูปนิดเดียวทางเดินไม้ไผ่เนี่ยจะเชื่อมกันหมดเลยนะครับลอดใต้สะพานไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นโครงการปลูกป่าในใจคนตามศาสตร์พระราชาเดี๋ยวผมจะมีเพจของ ป่าชายเลนบางขุนเทียนหรือว่าเพจของผู้ว่า อัศวินนะครับก็ลองไปติดตามข่าวสารกันได้แล้วเส้นทางใกล้ๆบริเวณนะฮะเลยไปหน่อยจังหวัดสมุทรสาครก็จะมีจุดชมวิวนะฮะสะพานสีแดงสะพานสายรุ้ง จุดดูปลาโลมาหรือว่าจะเส้นเทียนทะเลนี่ก็จะมีร้านอาหารมากมายนะครับอย่างที่บอกไว้บางร้านก็จะมีบริการเรือนะครับไม่ต้องเดินมาไกลแบบนี้ก็แล้วแต่จะเลือกกันนะครับถ้าเป็นสายกิจกรรมสายปั่นก็จะมาเส้นทางป่าชายเลนนี้ก็ได้ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Boo Planet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ